มาแล้วครับ ส้มปลาครับ น้ำออกแล้ว น้ำในถุง <laughs> เป็นน้ำเลยเนาะมีรสเปรี้ยวแล้วอันนี้ก็คือ24ชั่วโมงแหละครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะใหม่ เมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าผมสิทอดนะครับเนาะ แต่บ่ทอด ผมจะใช้วิธีการนึ่งเอาครับ นี่ จังซี่เลยนะครับ หอมครับ ใช้วิธีการนึ่งเอาเลยนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นแล้วครับ มีรสเปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไป นึ่งนะครับเนาะนึ่งกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆเลย จะมาถ่ากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวขอตั้งหม้อข้าง นึ่งส้มปลาแป๊บนึงครับ นี่ สุกแล้วนะครับน้องพี่น้องนี่ หนึ่ง ส้มปลาแซลมอนเนาะครับเนาะ เป็นครีบท้องปลาแซลมอนเนาะครับเนาะ เอามาคั้นส้มเป็นวิธีถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะครับเด้อนี่เด้ออร่อยชั้นเลิศเลยแหละแซ่บๆหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปจัดจานกินข้าวก่อนเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ โอเคครับตามผลจากคลิปก่อนนะครับเนาะแซ่บครับอร่อยรสเลิศ เป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลยอันนี้ก็ได้ <laughs> โอเคครับขออนุญาตกินข้าวด้วยบัดนี้เด้อ